ครับเชิญชวนอีก4ภาคที่เราจะไปนะครับ ก็คือว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับดูหน้าพวกเราสิครับ <laughs> ครับ พวกเราแล้วคือพวกเรานะครับจะพาความสุขแล้วก็ความสนุกไปให้ทุกๆคนนะครับที่สำคัญเราจะพาความรักเดินทางไปกับพวกเราด้วยครับ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้เหรอคะก็ สำหรับโบนะคะส่วนตัวแล้วโบคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราสามารถได้ใกล้เข้าถึงคนดูมากๆโดยเฉพาะตอนจบ แต่ไม่บอกแล้วกันว่าเพราะอะไรเพราะว่าเผื่อคนที่คนอื่นยังไม่ได้ดูก็เหมือนกับว่าเราได้ใกล้ชิดกับคนดูมากขึ้นได้มีโอกาส ร้องเพลงแบบเดี่ยวๆทุกคนเลยอะค่ะคือ เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก
คืออย่างที่บอกไปว่าคอนเซปต์ของ The Journey of Love เนี่ยจะเป็นหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะนำเพลงในรูปแบบต่าง ๆ เนี่ยมาแปลงให้เป็นประเทศนั้นไปเลย ซึ่งอย่างแบบอย่างของกรีนกับพี่ปั๊มที่บอกว่ามีความน่าสนใจก็คือจะแปลงไปเป็นอะไรนะคะ อาหรับใช่ไหมคะ ซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกจุดน่าสนใจหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้ซึ่งห้ามพลาดแน่นอนค่ะซีนที่ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นซีนที่ร้องกัน 4 คนนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานจริง ๆ แล้วก็เหมือนกับเชิญชวนให้ทุกคนได้ขึ้นมาเต้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเริ่มจาก part ช้าไป part เร็วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปติดตามกันเองดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง พี่โบค่ะ
ค่ะสำหรับโบนะคะที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นในช่วงเพลงจักรวาลแห่งรัก ตอนท้ายรายการแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเพราะอะไรใช่ค่ะอุบไว้ก่อน <laughs> เพราะว่า อย่างที่บอกมันใกล้ชิดถึงคนดูมากแล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับของเราได้มากที่สุดแล้ว ล้อมรอบไปด้วยแฟนคลับมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสุดยอดมากแล้ว
ว่านเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆครับมันมากๆเลยเป็นไงครับเต้นกันกระจุยนี่แล้วก็มีแฟนคลับมีร่วมสนุกกันโดยการให้แฟนคลับลุกขึ้นมาเต้นด้วยครับสนุกมากๆมันใช่ไหม ครับ
แล้วเป็นไงว่านได้มีเต้นอะไรด้วยนะเมื่อกี้เห็นโชว์เลยปะ
แหมต้องอุบไว้ก่อนครับสนุกแน่นอน อย่างนี้ <laughs> นี่ด่ากันเลยดีกว่า ดีมากโอเคครับแล้วเป็นไงบ้างคนตรงนั้นเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเห็นบอกว่าแท็บมีเต้นด้วยแค่แท็บเต้นนี่ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะเด็ด
โอ้สุดๆเลย
ได้ข่าวแท็บเหาะได้
ก็เดี๋ยวต้องดูกันแหละครับแหมถ้าอยาก
ความรักของ พาพี่แท็บกับมิกกี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ไม่ค่อย เดี๋ยวครับก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่า part ของผมจะเหมือนกับแบบว่าผมกับมิกกี้อยู่คนละ part กันครับ ผมจะอยู่ยุโรปมิกกี้จะอยู่ของอะไรนะ ฮาวายครับก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ ผม
คนละ part กันเหมือนกัน
ผมอยู่คนละ part กันครับแล้วผมเป็นรักที่อกหักครับเป็นรักที่ต้องเสียสละคือรักแท้ครับต้องรู้ว่าเสียสละยังไงครับ ครับก็สำหรับคอนเสิร์ต4ภาคนะครับคอนเสิร์ต The Journey of Love นะครับพวกเราอยากจะบอกว่าพวกเราตั้งใจมากๆนะครับทุกๆครั้งทุกครั้งที่เราเล่นคอนเสิร์ตคือเราเล่นด้วยหัวใจนะครับก็อยากให้ มาดูกันนะครับมาดูด้วยความรักของพวกเรานะครับแล้วก็มาดูว่าพวกเรารักคุณแค่ไหนนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าพวกคุณรักพวกเราแค่ไหนครับแล้วเจอกัน4ภาคแน่นอนครับ
สำหรับคอนเสิร์ต The Journey of Love ของ AF5 เนี่ยนะครับ ก็มี <coughs> เรื่องราวมากมาย มีโชว์เจ๋งๆ ที่แบบว่ามีสีสันสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับแบบว่า แต่ละ part ของโชว์เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า ลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โชว์นี้อาจจะเป็น <coughs> เพลงช้า โชว์นี้อาจจะเป็นเพลงเร็วเพลงสนุกเพลงอะไรเงี้ยก็จะแบบมีความแตกต่างแล้วก็หลากหลายมากในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับก็ผมอยากบอกว่าคอนเสิร์ต The Journey of Love เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาดูกันครับ
ครับผมก็สำหรับอีก 3 ภาคนะครับใจเย็นๆครับผมเดี๋ยวอีก 3 เสาร์เนี่ยที่ถึงเนี่ยเจอกันแน่เราจะไปกันที่จังหวัดอุดรเชียงใหม่แล้วก็สุราษฎร์ธานีครับผมสนุกเหมือนเดิมแน่นอนสำหรับใครที่ดูไปแล้วติดใจจะตามไปดูก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็คนไหนยังไม่ดูเนี่ยจะบอกว่าคอนเสิร์ตน่าสนใจมากครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูเยอะๆกำลังใจกับพวกเราครับ